เดี๋ยวเรามาหั่นดูนะ เก็บอาการไม่อยู่จริงๆบอกเลยโอ้ย อืม อร่อยว่ะ อร่อยมาก อือหือ พอกดสตาร์ทปุ๊บสว่างขึ้นมาเฉยดีจัง เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวหมูหันกันนะทุกคนเป็นของร้านจิ้มจุ่มยักษ์ที่เราเคยไปรีวิวนะครับซึ่งตอนนี้ทางร้านเขาก็ได้รับผลกระทบเนาะว่านั่งในกินในร้านไม่ได้เขาก็เลยเหมือนเพิ่มเมนูนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนสั่งมากินได้ด้วยนะครับผมแล้วก็พวกจิ้มจุ่มก็สั่งไปกินได้นะแต่วันนี้แสบ เอาหมูหันมาให้ทุกคนดูนะครับผมว่าหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันเลยอันนี้คือยังไม่ได้เปิดให้ดูเลยนะครับผมเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูพร้อมกันเลย
เดี๋ยวต้องเปิดก่อนใช่ไหม
นี่ อ่ะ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 จะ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  หนึ่ง
โอ้
โอ้ โหทุกคน โอ้ นี่ความกว้างเท่าตัวแสบเลยใหญ่กว่าตัวแสบอีกนี่ โหมากอ่ะ ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับทุกคน น่ากินไหม เขาบอกเลยว่าถ้าเกิดกล้องมีแบบว่าโชยกลิ่นได้นะทุกคนจะได้กลิ่นที่แบบโหหอมมาก เดี๋ยวเรามาฟังเสียงหนังหมูกันนะ อันนี้คือยังไม่ได้กรีดนะยังไม่ได้แบบว่าตัดแค่แค่รูปให้ดูเฉยๆว่าเสียงของความกรอบนี่คือแบบ เดี๋ยวเรามาหั่นดูนะ โอ้ โห แค่ได้ยินเสียงก็กรอบแล้วอ่ะ ตากล้องเป็นไงบ้าง
อร่อย
<laughs> โอ้ย ดูดิพอหนังหมูมันแบบว่ามันปิ้นออกมาโอ้ยเก็บอาการไม่อยู่จริงๆบอกเลยโอ้ย อืม เดี๋ยวเรามาชิม เดี๋ยวลองเอ่อ เอาหนังมาชิมดูก่อนนะนี่ นี่หนังหมูนะ อืม มันมันมันอ่ะ อืม ความกรอบคือดีอ่ะ ตะกล้องตะกล้องชิมตะกล้องชิมตะกล้องชิม อืม ไง โอ้ยคือถ้าใครอยู่ในถ้าใครอยู่ในห้องนี้ก็จะได้ยินเสียงกรอบชัดมากแต่ว่าเราไม่รู้ว่าในไมค์มันจะได้ยินเสียงกรอบชัดขนาดนั้นไหมนะ แต่นี่คือแบบได้ยินเสียงกรอบนะ
อืมยิ่งอ่ะ
ความกรอบคือยกให้ อืม ตากล้องนึกว่าเดี๋ยวส่งให้ตากล้องจะหยิบเฉย ตากล้องต้องเอาชิ้นนี้ไปนะ
เราไม่ต้องถ่ายรูปให้เขาก่อนใช่ไหม
ไม่ทันแล้ว จะต้องถ่ายรูปให้เขาใช่ไหมไม่ทันแล้วตอนแรกปกติจะแบบว่าเอ้ยมาซูมแต่แบบอดใจไม่ไหวจริงๆคือมันดีมากเลยอ่ะ ทุกคน ขออภัยนะถ้าเกิดว่าไม่ได้มีอินเสิร์ตให้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ไหวจริงๆมันอดใจไม่ได้เลยอ่ะดูดิ อันนี้ตากล้อง อืม อืม อืม
ไม่มีขยะ
อืมเฮ้ย ถ้ากินหนังอย่างเดียวที่เรากินมันจะมีความจืดหน่อยนะแต่ถ้าเกิดกินกับหมูอะเนื้อมันอะ เฮ้ยรสชาติดีเลยอะกลมกล่อมมากเลยอะเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่ตักแบบมีเนื้อให้ เดี๋ยวตากล้องกินชิ้นนี้ แบบมีเนื้อ ถ้ากินแบบมีเนื้อรสชาติมันจะแบบกลมกล่อมมากเลยเว้ย อ๋อ อร่อยว่ะ อร่อยมาก เดี๋ยวขอโอ้ยขอกินแบบมีเนื้อ อืมอันนี้ยังไม่จิ้มเลยนะกินแบบเพียวๆนะที่ยังไม่จิ้มเลย แต่ตอนแรกกินแบบหนังอ่ะมันได้ความกรอบกรอบจริงแต่ว่ามันจะมีความจืดหน่อย แต่อันเนี้ยเมื่อกี้เผลอไป จกเนื้อไปนิดนึงแล้วมีความรู้สึกมันรสชาติมันกลมกล่อม อืม อืม เฮ้ยไม่จิ้มก็อร่อยนะ
ลองน้ำจิ้มลองน้ำจิ้มแต่ละชุด
อืม เฮ้ยมัน เฮ้ยมันละมุนมากเลยอะทุกคนรสชาติมันกลมกล่อมมันไม่เค็มมันไม่หวานมันไม่อะไรคือมันมันนัวอธิบายไม่ถูกคือมันรสชาติมันดีอะ โอ้ดีว่ะ อืม อันนี้เป็นน้ำจิ้มแจ่วนะครับ อันนี้เป็นน้ำจิ้มของทางร้านเองเลยนะครับซึ่งเขาจะให้น้ำจิ้มมาทั้งหมดสามอันก็คือมีน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็เอ่อซีอิ๊วดำแล้วก็ซีฟู้ดอันนี้มากินน้ำจิ้มแจ่วก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวจะเอาให้ดู เห็นไหมน้ำจิ้มแจ่ว
อืม
อืม อืม อืม อืมน้ำจิ้มดีว่ะ น้ำจิ้มดีอ่ะ อืมไม่เสียชื่อที่ทำร้านอาหารอีสานนะ น้ำจิ้มจิ้มจุ่มดีเนาะน้ำจิ้มแจ่วไม่ใช่น้ำจิ้มน้ำจิ้มแจ่ว ต่อไปมาเป็นซีฟู้ดนะครับเอาเป็นนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับทุกคน หนังทิ่มปาก น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ดี มันจิ้มซีฟู้ดแซ่บมากอ่ะ
อืม
เนาะ แซ่บมากอ่ะ อันนี้ซีอิ๊วดำมันก็ จะคล้ายๆกันปะแล้วก็เหมือนกินซีอิ๊วดำปะ
มันหวาน
มันจะหวานหวานเนาะ
ใครไม่หั่นหมูหัน
เฮ้ย
คิดว่าทำอร่อย
เฮ้ย เฮ้ยซีอิ๊วดำคือดีมาก ตากล้อง ตากล้องต้องลองกับซีอิ๊วดำนะ
ลองแล้วไงลองอันแรกอืมที่บอกอร่อย
เอาลองไปแล้วเหรอ เฮ้ยไม่น่าเชื่อนะว่าซีอิ๊วดำธรรมดาอันนี้ซีอิ๊วดำคนนี้เขาปรุงหรือเป็นธรรมดาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะแต่มันอร่อยมากเลยอะกินกับซีอิ๊วดำอะ อืมดีอะ เฮ้ยไม่น่าเชื่อ ใครชอบความแซ่บ เอ่อน้ำจิ้มซีฟู้ดส่วนใครที่ชอบความแบบ เอ่ออีสานอีสานหน่อยอะไรเงี้ยก็จะเป็นน้ำจิ้มแจ่วแต่ถ้าเกิดใครชอบความแบบว่าหวานหวาน หวานหวานน้ำหอมเนี่ยซีอิ๊วดำคือชนะเลิศนะ หนังหมูมันกรอบมากจนทิ่มปากอ่ะ ถ้าอยู่กันแบบสองคนกินไม่หมดหรอกเพราะตัวมันใหญ่นะ คุ้มมากราคาพันแปด เนาะทำไมซีอิ๊วดีไหมว่าไหม
แต่งง
มันไม่เหมือนซีอิ๊วที่เรากินกันปกติปะ
ใช่ใช่มันเป็นซีอิ๊วหวานนะ
อืม
ซีอิ๊วหวานเขาน่าจะปรุงหวาน
เหมือนซีอิ๊วเขาปรุงเพิ่มหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะมันดีงามมากอะซีอิ๊วดำ อืม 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 ในหัวมีแต่เสียงแบบก๊อบแก๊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 บอะ ลั่นอยู่ในหัวตลอด อืม เดี๋ยวมาดูขาหมู อืม
เรากินแบบนั้น
อืม อืม อืม
ถ้าใครอยากจะสั่งสั่งได้ยังไง
อืม หอม
เออเดี๋ยวค่อยถาม
เต็มปากเต็มคำเลย ถ้าสั่งเข้าไปที่เพจของจิ้มจุ่มยักษ์ลำลูกกานะครับของของอะไรวะของห้ามก็คือพิมพ์ในเพจในเพจเลยว่าจิ้มจุ่มยักษ์ลำลูกกามันจะขึ้นมาเลยแล้วก็เข้าไปดูเลยว่ามีเมนูอะไรบ้างเพราะเขาขายจิ้มจุ่มด้วยตัวที่แสบได้มาเป็นตัวราคาพันแปดเหมือนที่บอกไปตอนแรกแต่มันจะมีราคาพันห้า พันแปดแล้วก็สองพัน ส่งฟรีนะถ้าใครสั่งถ้าใครสั่งเอ่อหมูหันนะส่งฟรียี่สิบห้ากิโลแรกจากรอบๆของเขาส่งฟรีส่วนเบอร์โทรเดี๋ยวแสบทิ้งไว้ให้ในคลิปนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้เลยว่าเบอร์โทรอะไรลองดูครับทุกคนแสบเชื่อว่าทุกคนต้องชอบ
Bring me down on me. Dime, mami.